Hi anybody สวัสดีนะคะ สวัสดีมีสุขทุกๆท่าน ทั้งชาวไทยและทุกๆคนทุกๆเชื้อชาติ ทุกๆสัญชาติ ที่พูดแล้วก็ฟังภาษาไทยได้นะคะ ยินดีต้อนรับสู่ YouTube Channel ช่องเกกะนิวส์นะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กด Subscribe และกดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อเป็นกำลังใจให้แก่ช่องเกกะนิวส์ด้วยนะคะ และก็อย่าลืมนะคะ คอมเมนต์ใต้คลิปด้วยนะคะ ขอบพระคุณที่ติดตามเรื่องราวข่าวสารจากช่องน้องเล็กเกกะนิวส์ทั้งข่าวคราวทั่วไปที่เกกะนิวส์นำมาถ่ายทอดผ่านบทกลอนและบทเพลงนะคะ วันนี้นะคะน้องเล็กเกกะนิวส์มีเรื่องราวเกี่ยวกับยาบ้า ยาเสพติดมาไล่เรียงเขียนเป็นบทกลอนบทกวี มาร่วมดีดสีตีเป่าเล่าให้ทุกคนได้ฟัง และสื่อสารผ่านบทกลอน เพื่อให้ทุกท่านได้ฟังและฉุกคิดตามสไตล์ของเกกะนิวส์นะคะ และก็ขอเป็นกำลังใจให้ทุกท่านที่กำลังประสบกับเรื่องราวของยาบ้ายาเสพติด และมีผลกระทบต่อครอบครัวและญาติพี่น้องของท่าน ขอให้ทุกท่านได้ผ่านพ้นปัญหานี้ไปอย่างถาวรนะคะ แล้วก็กลับคืนสู่อ้อมกอด อ้อมอกของครอบครัว และกลับมามีความสุขกายสุขใจอย่างถาวร ไม่มีอะไรที่เราทำไม่ได้ ถ้าเรามีความตั้งใจอย่างเต็มที่ที่จะกระทำ ถึงแม้จะต้องใช้เวลาในการกลับมาเป็นคนดีของครอบครัวและสังคม แต่ในที่สุดทุกคนก็จะผ่านไปได้อย่างสมบูรณ์แบบ ไม่มีอะไรที่จะยิ่งใหญ่ไปกว่าความตั้งใจจริงที่จะกระทำในสิ่งนั้นๆ ขอเพียงอย่าท้อใจ แล้วเราก็จะข้ามผ่านมันไปได้ เอาชนะมันได้จนถึงจุดหมายปลายทาง น้องเล็กเกกานิวส์นะคะ ก็ขอเป็นกำลังใจให้ทุกคนได้ผ่านพ้นทุกปัญหาและอุปสรรคไปได้อย่างง่ายดาย อีกอย่างก็คือต้องร่วมมือร่วมใจกัน แก้ไขปัญหาและสกัดกั้นยาบ้ายาเสพติดไม่ให้เข้ามาในประเทศเราได้ หลายหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง ก็ต้องทำทุกอย่างอย่างตั้งใจ และปราบปรามผู้ค้าผู้ขายยาบ้าให้หมดไปจากแผ่นดิน และอย่าไปมีส่วนอำนวยและส่วนร่วมสนับสนุนให้ผู้ค้าผู้ผลิตกระจายยาบ้าไปสู่ทุกซอกทุกมุมของบ้านเราเมืองเรา จนหมดสิ้นข่าวคราวเรื่องการคลั่งยา จนไปทำร้ายผู้อื่นได้รับบาดเจ็บและล้มตาย เสียชีวิตด้วยน้ำมือของผู้คลั่งยานะคะ ขอให้เรื่องราว ผู้คลั่งยาไปทำร้ายคนอื่น ไปฆ่าไปแกล้งคนอื่น จนได้รับบาดเจ็บและล้มตาย ขอให้หมดสิ้นไปจากสังคมโดยเร็วที่สุดนะคะ และก็ปิดบัญชีทั้งผู้ผลิตผู้ขายและผู้เสพได้อย่างถาวรนะคะ ก็ขออวยพรให้ทุกท่านนั้นปลอดภัยจากยาเสพติดทุกชนิดทุกประเภทนะคะ Wishing everyone safety from all types of drugs. ตำรวจไทยทลายเป้าเหล่ายาบ้า หายนะจะมาหาแหล่งค้าขายมรณะมรณังสั่งความตายเพื่อทำลายสลายขั้วทั่วแผ่นดิน ไม่เกรงกลัวหมายหัวไว้ไล่เก็บกวาดเหล่าตำรวจทุกหมวดหมู่ผู้ทวินให้ยาบ้านั้นหมดไป ในแผ่นดิน จนสูญสิ้นคำว่าคลั่งยากัน มีปัญหาเปิดตาแลรีบแก้ไข ป้องกันภัยในประเทศทั่วเขตขันนามสกุลรุนชาติใดไม่สำคัญไพร่สามัญหรือจันทานไม่หวั่นใด จะมาจากฟากฟ้าดินไร้ถิ่นฐานหรือต่ำชั้นสามัญชนคนชั้นไหนถ้าทำผิดคิดชั่วรอบรั้วไทยไม่เกรงอกเกรงใจหน้าไหนกันจะลูกใครหลานใครไหนทำผิด อย่าได้คิดลดหย่อนหรือผ่อนผันจะชาติเชื้อหน่อเนื้อใครที่ไหนกันทุกชนชั้นไม่มีปลดลดโทษใคร อย่าพิพากษาใครให้พ้นผิดอย่าป้องปิดทำบิดพริ้วหิ้วข้างไหนความเป็นธรรมใช้นำล่องส่องถึงใจ อย่ามองใครที่เงินหนาก็ว่าดีแล้วจะมีกฎหมายไว้ทำไมเล่าหากคนเฝ้าเข้าข้างใครไร้ศักดิ์ศรีคอยปกป้องผองผู้ร้ายขายใจฟรี ส่งคนที่ยากไร้ใส่ตาราง ใหญ่คับฟ้าคับแผ่นดินต้องสิ้นชื่อ ไม่ยอมยื้อหรือถือสิทธิ์คิดถือหาง ทำกฎหมายให้ศักดิ์สิทธิ์ปิดทุกทาง เพื่อสะสางล้างบางล่าอย่าปราณี เยียวยาใจห่วงใยในลูกหลาน สร้างตำนานสังหารฆ่าพวกยาผี ฟื้นคืนสู่วิถีทางสร้างความดี ปิดบัญชียาบ้าอย่างถาวร
จากนี้ต่อไปคงไม่มีกัน คือคำตอบที่ฉัน ได้ยินใจสิ้นสลาย มันเจ็บเสียจนใจสับสนทุรนทุราย เธอจุดไฟร้ายเผาหัวใจให้ตายทั้งเป็น เธอรู้บ้างไหม แค่ไหนฉันเจ็บ หัวใจอักเสบติดเชื้อร้ายที่มองไม่เห็น หมอไม่รักษารอเวลาเก็บไว้ในห้องเย็น ร่างกายที่เห็นเหมือนซากไม้ที่ไร้วิญญาณ ฉันเจ็บเสียจน ทนแทบไม่ไหว ตำแหน่งอะไร ที่เธอให้กับฉัน ไม่เคยมีค่า มีความสำคัญ เมื่อเธอทิ้งฉัน ดังไกปืนลั่น ยิงรัวตัดหัวหัวใจ จากนี้ต่อไป ให้เธอไปดี จบสิ้นกันที ไม่ว่าชาตินี้ชาติไหน ขออธิษฐานอย่าได้พบกันต่อไป ลบเบอร์ลบไลน์สิ้นสุดรักและความภักดี ฉันเจ็บเสียจนทนแทบไม่ไหว ตำแหน่งอะไร ที่เธอให้กับฉัน ไม่เคยมีค่า มีความสำคัญ เมื่อเธอทิ้งฉัน ดังไกปืนลั่น ยิงรัวตัดหัวหัวใจ จากนี้ต่อไป ให้เธอไปดี จบสิ้นกันที ไม่ว่าชาตินี้ชาติไหน ขออธิษฐาน อย่าได้พบกันต่อไป ลบเบอร์ลบไลน์สิ้นสุดรักและความภักดี